สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นิ่มสารภาพความจริง ตำรวจภาค7เตรียมแถลงด่วน นิ่มสารภาพแล้วน้องต่ออยู่ไหน มีชีวิตหรือไม่ ตำรวจภูธรภาค7เตรียมแถลงข่าวปิดคดีวันนี้ สั่งทีมสหวิชาชีพ สอบปากคำเช้านี้ นิ่มจนมุม รับสารภาพ โยนน้องต่อทิ้งน้ำ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.เปิดเผยว่า วันนี้คดีน่าจะเสร็จสิ้นแล้ว เพราะจากคำรับสารภาพเบื้องต้นของนางสาวนิ่ม ซึ่งเป็นแม่ของน้องต่อให้การว่า เป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำ เช้าวันนี้จะมีการสอบปากคำ โดยตนได้สั่งการให้สอบปากคำมีสหวิชาชีพ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อัยการและพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำทั้งหมด เพราะคำรับสารภาพจะเชื่อมโยงกับหลักฐานที่ตำรวจมีทั้งหมด โดยการเข้าเครื่องจับเท็จก็พบว่านางสาวนิ่มให้การเท็จทั้งหมด 100% และสอดรับกับโรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจสุขภาพจิตของนางสาวนิ่มไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ดังนั้นการตรวจโดยเครื่องจับเท็จก็สามารถยืนยันได้ว่าสามารถนำมาประกอบสำนวนได้ คาดว่าวันนี้เจ้าตัวจนแต้มทั้งหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ ข้อมูลการโทรเข้าโทรออก ยืนยันตรงกัน นางสาวนิ่มได้หายไปในช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา และคำรับสารภาพของพี่สะใภ้ว่า นางสาวนิ่มกลับมาที่บ้านประมาณ 5:30 น.ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวคือ ค้นหาร่างของน้องต่อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ